สบายดีพี่น้อง ยามเช้าเด้อจ้า ตื่นมาก็เกือไก่ กุ๊ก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  กุ๊ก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  บ่ทันได้บ่ไก่นี่ กุ๊ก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  ไก่ผู้ตัวหนึ่งไปไสน้อ ไก่ผู้ตัวหนึ่ง กุ๊ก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  บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งขยะนี่เต็มอยู่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อยู่บนหลังคา คอกนางอ้นน้อย กุ๊ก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  มันแห้งพอแล้ว จะสิได้จูด กวาดจูดเผา มันเป็นน้ำเป็นหนองอยู่พี่น้องเอ้ย จูดบ่ได้ ฝนตก เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอก ฝนตก โอ้ย กล้วยนี่สิหักอีกแล้วบ่เนาะ เครือใหญ่ใหญ่ใหญ่ หมากใหญ่แล้วก็เด้งกองลงอีกแล้วนี่ ไปค้ำบ่ค้ำขึ้นสิหักอีกแล้ว ต้นกล้วยนี่ หมากใหญ่ใหญ่ สิได้กินแล้วปีนี้ กุ๊ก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  มา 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 มากินมา นางเตี้ยข่อยก็อยู่พู้น คอกนางลูกนางอ้นน้อย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ก็เป็ดนางอ้นน้อยเอาให้ เปลี่ยนกันกับไก่ ไก่นางอ้นใหญ่ไปนอนอยู่พุ้น บ่มาก็เลยเปลี่ยน เอาเป็ดให้ ตัวเดียวนี่แหละ เลี้ยงไว้นี่ เกือข้าวเพิ่น นี่ก็นึ่งข้าว ตื่นมาก็นึ่งข้าว แม่หมอนตื่นแต่เช้ามานี่ นอนบ่หลับพี่น้อง มาก็นึ่งข้าวให้ลูกให้หลาน เกือเป็ดเกือไก่ เช้า ตะวันจะรุ่งจวนจะทุ่งมีเช้า คอยแล้วคอยเล่า แม้แต่เงาก็ไม่เห็นมา ที่จดจำเพ้อแต่คำพร่ำสัญญา ลมตรงพี่จะมา ชื่นอุรากับเมียพี่คอย เพ้อหลับลอยนอนคอยจนฟ้าสาง ไก่ก็ขันจนกระจ่าง ลูกเมียต่างเหงาหงอย ภาวะตื่นใจของคืนจิตเลื่อนลอย ไปหลงหญิงใดให้เมียคอย จนจันทร์จะลอยลับลา ลืมน้ำพริกที่พี่เคยทาน ไปหลงภาวะ น้ำตาลต้นไหนกันละนะ ถึงลืมลูกเมียคอยจนเพลียก็ไม่เห็นมา พี่จ๋าพี่จ๋าซื่นอุราและทิ้งไป ถึงน้องคอยเปลี่ยวใจเหี่ยวหมดเหี่ยวแรง เสียงสุรีขึ้นสีแดง น้ำแกงก็จืดจืดหาย ข้าอย่างเลือดเย็นถือว่าน้องเป็นเช่นไร โทษเอ๋ยใจชายทำน้องได้ลงคอ ม่วนบ่พี่น้องส่งเสียงเพลงให้ฟัง <laughs> ลองเสียงเพลงส่งเสียงเพลงให้ลูกให้หลานฟังเด้อยามมื้อเช้าเด้อ เบิ่งป่า ออกลูกหลายเลย ปลาหางนกยูง แม่ก็เกิดหลายเลยแหน่ก็ได้ แมว แมว โอ้โหได้แมวนี่นะ ไอ้มอนยางออกมากระแล่นมาเต้นเด่นนำ เพิ่นฮู้ นางอันนี้นะ แมวหน่อยอาตีหน่อยเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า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  ห่วงหาอ้ายหลาย ผู้บ่าวพังซ้ายรูปหล่อ วันนี้อ้ายฮู้หรือบ่ น้องนัดวันรอคอยท่าอ้ายมา เฮาเคยผูกพัน ฮักกันสาบานสัญญา ในวันที่อ้ายข้ามมา นมัสการพระธาตุพนม ข้าหนึ่งวิไว หัวใจข้าหนึ่งบ่เศร้า คิดเห็นบ่จาหวานเว้าภาพฮักเก่าเฮาเคยสุขสม คิดฮอดข้าวหลัง เมื่อครั้งสองเฮาเที่ยวสม ในงานพระธาตุพนมสดชื่นพิลมเมื่อคืนวันเพ็ญ ยืนอยู่แคมของ เดี๋ยวมองไปภาคฝั่งซ้าย คือจังเสียนหน้าอายมายืนยิ้มให้ใส่น้องแก้มเป่ง อยากจะไปหา แก้วตาด้วยตัวน้องเอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ ใจฮ้อนแหงคิดถึงจริงแท้ บ่าวลาวรูปหล่อ งามแท้หนอเมื่อครั้งผ่านมา หากอายนั้นบ่ลืมลา อยากให้มายื้อยามน้องนี้ มื้อบุญธาตุหลวง ขอไปเดินควงอ้ายแน่ ถ้าหากอ้ายฮักน้องแท้ มาฮับน้องแน่ ไปเที่ยวบุญธาตุหลวง จบเพลงสาวธาตุพนม เพลงสาวธาตุพนม เป็นเพลงลาวเด้อพี่น้องเด้อ ร้องให้ฟัง ผู้เฒ่าร้องเพลงให้ลูกให้หลานฟังยามเช้า <laughs> ดนแล้วแม่หมอนบ่ได้ร้องให้ฟังเนาะ เบิ่งดอกไม้สาวอ้นปลูกนี่ อันนี้ก็จักแม่นดอกอีหยัง ดอกเขาบ่เพิ่นเอิ้นอันนี้นะ เพิ่นเอิ้นดอกเขาบ่ เป็นดอกเลยเด้ ต้นอันนี้มีดอก เพิ่นว่าสิมีโชคมีลาภ เพิ่นเว้าเนาะ สิโชคสิลาภเพิ่นว่า อันนี้ก็ใบกอดเกี้ยว กกกอดเกี้ยว แม่หมอนเอิ้นกกกอดเกี้ยวเด้อพี่น้องนี่ กอดเกี้ยว ใบกอดเกี้ยว อันนี้บ่ฮู้ว่าใบอีหยัง แม่หมอนบ่ฮู้เอิ้นอันนี้ งามงาม แต่ว่าเฮือนเพิ่น คนรวยผู้เพิ่นมีเงินนี่ แม่หมอนจะเห็นปลูกตลอด ไปเฮือนคนมีคนรวยๆนะ เห็นปลูกต้นนั้น กล้วยแม่น้อยนี่ก็แก่หลายเครือเลยพี่น้องเอ้ย พอตัดบ่มแล้ว ทางนอกน่ะก็สุกคาเครือเลยทางนอก ยังบ่ได้เปิดตู้ฮั้วเลย <laughs> เดี๋ยวสิเอากระแจมาเปิดตู้ฮั้ว <laughs> มอง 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 แมว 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 อีละ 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 คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้า ให้พี่ให้น้องลูกหลาน แล้วก็ส่งเสียงเพลง สองเสียงเพลงให้พี่ให้น้องฟัง ลูกหลานฟังเนาะ อย่าว่าคนเฒ่าคนแก่เด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจหมดทุกผู้ทุกคน ไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง บ่เจ็บบ่ไข้เนาะ ครอบครัวอยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจแม่หมอน ทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ สิ่งดีๆเข้ามาให้เนาะ แม่หมอนขอขอบมกขอบใจบุญคุณยกสะเกาเท่าใส่หัว ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อ โอเค บาย